วันนี้ที่มาทำคลิปนี้ก็อยากชวนให้ทุกคนอย่ากลัวที่จะฝันนะคะ จริงๆชีวิตเราสามารถเป็นชีวิตที่สวยงามได้ถ้าเกิดเราเลือกให้มันเป็นค่ะ ในจักรวาลเนี่ยมันมีโอกาสมีเงินมีทุกอย่างพอสำหรับทุกคนค่ะ ถ้าเราจะทำ manifestation ให้สำเร็จนะเราต้องเปลี่ยนความคิดอันนี้มันเป็นฝันของเรา มันเป็นการมโนของเราทุกคน เราอยากได้อะไรเราไปให้สุดไม่ต้องกลัว อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถมีทุกสิ่งมีทุกอย่างที่เราปรารถนาได้ แต่ใจเราต้องพร้อม action เราต้องพร้อมแค่นี้เอง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้ววันนี้เมย์ก็อยากมาพูดถึงคอนเซปต์ของ manifestation เนื่องมาจากว่าเมย์ได้ไปงาน Dragonfly นะคะ แล้วหนึ่งใน speaker ที่เมย์ประทับใจที่สุดก็คือคุณ Roxy Nafusi คือเอาจริงๆตอนแรกอะเคยได้ยินชื่อเขามานานแล้ว เคยได้ยินเคยได้เห็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มส้มๆเนี่ยมานานมากแล้วนะคะ แต่ตอนแรกอะรู้สึกว่าตัวเองไม่อิน เพราะว่าหลายๆอย่างที่มันถูกเรียกว่าเป็นแบบ New Age Spirituality หรือว่าการทำงานภายในแบบเชิงสมัยใหม่อะบางทีมันก็มี borderline ว่าระหว่างอะไรที่มันเป็นการแบบฟุ้งเฟ้อเกินไปอะแล้วจากประสบการณ์ตัวเองอะค่ะแม้ว่าการที่เราแบบมโน good vibes อย่างเดียวมันก็มีเป็นดาบสองคมแบบอันตรายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเกิดอาการในเรื่องของ toxic positivity ได้คือแรกๆอะที่เมย์อินเข้ามาในเรื่องแบบสายจิตวิญญาณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะไปแต่แบบอะไรที่มันสวยๆงามๆอะทุกคนแบบ manifest อะไรสวยๆ good vibes only good energy only แล้วข้อเสียของมันอะมันก็คือทำให้เราอาจจะแบบ suppress หรือว่ากดความรู้สึกลบๆหรือประสบการณ์ลบๆที่เราไม่ชอบไปก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกโกรธเครียดอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงแรกๆเมย์ก็ยังแบบไม่ค่อยเข้าใจการทำงานทางสายนี้เนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความเครียดความแบบรู้สึกลบๆอะเราก็จะแบบปัดมันออกไปเลยเพราะเราไม่อยากมี bad vibes ไงมันก็เลยทำให้บางทีเหมือนแบบ anti ลึกๆในใจกับแบบพวกแบบ new age spirituality อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนั้นที่ไป Dragonfly อะทุกคนเมย์ก็มีโอกาสได้ฟังคุณ Roxy ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ยินสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ดูจากท่าทางการพูดเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจสวยมีเสน่ห์มากๆจนเราต้องแบบเฮ้ยเราต้องเปิดใจไปอ่านหนังสือเขาแล้วแหละ เล่มแรกเนี่ยก็คือ skim เอาส่วนเล่มที่2คือเล่มสีน้ำเงิน Manifest Dive Deeper ซึ่งแบบมันจะพาให้เราลึกลงไปสู่ศาสตร์นี้มากขึ้นอ่านแล้วก็แบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยมันลึกกว่าที่เมย์คิดมากๆนะคะตอนแรกก่อนที่จะอ่านหนังสือเขาเนี่ยพอเมย์ได้ยินคำว่า manifest ใช่ไหมมันก็จะแบบคืออะไรเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีมานานเก่าแก่มากแล้วอาจจะด้วยที่บ้านถูกสอนมาอย่างนี้โดยที่เมย์ไม่รู้ตัวเนาะ manifest เนี่ยเมย์ชอบโจ๊กกับเพื่อนๆตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีหนังสือของคุณ Roxy มาเนี่ยว่ามันคือการมโนไว้เดี๋ยวได้เองเหมือน law of attraction อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่บ้านเนี่ยจะสอนอยู่เสมอเหมือนคุณย่าอย่างเงี้ยจะบอกว่าอย่าพูดสิ่งไม่ดีกับตัวเองเช่นถ้าเกิดแบบเกิดเรื่องไม่ดีก็จะซวยอีกแล้วคุณย่าเขาจะแบบไม่ให้พูดหรือว่าแบบช่วงนี้ไม่มีเงินเลยแบบไม่มีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าจะไม่ให้พูดสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นการแช่งแล้วก็ล้างสมองตัวเองแล้วคุณแม่เนี่ยคุณแม่เคยไปเรียนพวก NLP มาตั้งแต่สาวๆอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนเรามาตลอดว่าคำพูดเราเนี่ยมี พลังมหาศาล อย่างเช่นวันที่เราเหนื่อยๆ อย่าพูดว่าวันนี้เหนื่อยจัง เหนื่อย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  ยิ่งเราพูดว่าเหนื่อย เราจะเหนื่อยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยมันมีพลังมหาศาลเนี่ยคอนเซปต์เนี้ยเมย์รู้อยู่แล้ว ก็เลยแบบตอนแรกก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร บวกกับการทำ vision board อะไรอย่างเงี้ย คือคุณแม่สอนเมย์ตั้งแต่เด็กว่าอยากได้อะไรให้เห็นให้ชัด อย่างตอนจะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เมย์แบบไปเอา future board มากับน้องอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตัดรูปใน magazine มาแปะแปะแปะแบบห้องที่เราอยากได้ นั่นก็คือเป็นการทำ vision board โดยที่แบบเมื่อก่อนเราไม่ได้เรียกกันว่า vision board อะคุณแม่เอาแค่บอกว่าอยากได้อะไรให้เห็นภาพให้ชัด อยากเห็นตัวเองเป็นยังไงในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยมีการทำ vision board มาตั้งแต่แบบเกือบ 10 ปีที่แล้วอะค่ะ ทุกต้นปีก็จะมีการทำ vision board มาตลอด แต่พอได้อ่านหนังสือ Manifest Dive Deeper อันเนี้ยคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเอาคอนเซปต์ต่างๆเหล่านี้มาทำให้มันเป็น step ที่มัน follow ได้ง่ายขึ้น แล้วเมย์คิดว่ามันเหมาะมากๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยเดินทางเข้ามาในโลกพวกนี้ค่ะ แล้วจริงๆอ่ะมันลึกกว่าที่เมย์คิดเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเวลาเรา search คำว่า manifest ของคนไทยใน YouTube อ่ะสิ่งที่เข้ามามันจะเป็นแบบ manifest ความรัก manifest เงินทอง manifest บ้าน manifest ของที่เราอยากได้ แรกๆที่เมย์แบบมี perception อ่ะก็เลยคิดว่า manifest มันเป็นอะไรที่แบบคนใช้ทำแบบฉาบฉวยเนาะแบบ manifest ถึงความรวยถึงชีวิตที่หรูหราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณ Roxy เขาก็พูดใน talk วันนั้นนะคะว่าจริงๆ manifest ของสิ่งของเหล่านั้นก็ได้ แต่จริงๆศาสตร์ของ manifest อะมันเป็นอะไรที่มีค่าแล้วก็ลึกกว่านั้น จริงๆเขาอยากชวนให้พวกเรามา manifest หรือว่ามาคิดถึงตัวตนที่เราอยากเป็นไม่ใช่ของที่เราอยากได้ Manifest ก็คือการสร้างภาพหรือว่าการมองเห็นว่าตัวเองเนี่ยที่จะเป็น best version of yourself หรือว่าเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงรู้สึกยังไง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เมย์จะมาเล่าย่อๆให้ฟังเนาะคุณ Roxy บอกว่ามีทั้งหมด 7 steps ด้วยกันที่ถ้าเกิดเราทำตามเนี่ยใครๆก็ manifest อะไรก็ได้คำว่า manifest เนี่ยถ้าเราไปเปิด dictionary มันก็จะแปลว่าคิดหรือมโนหรือว่าการทำให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วในศาสตร์ของ manifestation เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น เริ่มด้วยความคิดของเรานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ 7 step นะคะ mindset ที่สำคัญมากๆ ก็คือว่าเราต้องมี abundance mindset abundance mindset ก็แปลว่าความคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความมั่งคั่ง โลกนี้เนี่ยมีทุกอย่างพอสำหรับทุกคน หลายครั้งที่คนไม่กล้า manifest หรือคนไม่กล้าเพ้อฝันเนี่ย เพราะว่าคิดว่าเราอาจจะไม่โชคดีพอ resource หรือว่าเงินทองทุกอย่างโอกาสทุกอย่างมันจำกัด แต่จริงๆไม่ใช่เนาะคุณ Roxy บอกว่าในจักรวาลเนี่ยมันมีโอกาสมีเงินมีทุกอย่างพอสำหรับทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำ manifestation ให้สำเร็จนะเราต้องเปลี่ยนความคิดอันนี้ก่อนเนอะว่าทรัพยากรมันมีจำกัด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอกาสต่างๆ ความรักการเงินหรืออะไรก็ตามที่เราอยากได้เนี่ยมันมีพอสำหรับทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ 7 ขั้นตอนของการ manifest กันเลยนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าให้ be clear on what you want ซึ่งหมายความว่าให้เราชัดเจนมากๆว่าสิ่งที่เราต้องการ คนที่เราต้องการจะเป็นในอนาคตนั้นมันเป็นยังไง ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของตัวตนใช่ไหมคะ คุณ Roxy บอกว่าในขั้นตอนนี้เราต้องมีทั้ง courage แล้วก็ vulnerability courage ก็คือความกล้าหาญ vulnerability ก็คือเราต้องยอมเปราะบาง เปราะบางในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องยอมซื่อสัตย์กับตัวเองว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนั้นมันคืออะไร จริงๆ สิ่งที่เราต้องการตัวตนที่เราอยากจะเป็น มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สังคมหรือว่าพ่อแม่อยากให้เราเป็นก็ได้ หลายคนโดยเฉพาะคนไทยคนเอเชียเนี่ยอาจจะมีความต้องการของสังคมของพ่อแม่คอยแบบครอบกรอบหัวของเราอยู่ โดยที่เราไม่มีเวลามานั่งนึกคิดว่าสิ่งที่เขาบอกให้เราเป็นสิ่งที่เขาบอกให้เราเรียน คนที่เขาบอกให้เราเป็นคนดีตามแบบฉบับของเขาเนี่ยมันเป็นคนที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ขั้นตอนนี้ค่ะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ต้องมานั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองเลยว่า คนในเวอร์ชันที่เราอยากเป็นนั้นเป็นยังไง บ้านที่เราอยากได้ชีวิตที่เราอยากจะมีมันเป็นยังไง จากนั้นก็คือให้เราเห็นภาพในหัวเราให้ชัดเลยว่า ตอนที่เราเป็นคนในเวอร์ชันนั้นแล้วเนี่ยเราหายใจยังไง เราเดินยังไง เราพูดยังไง เรา hang out กับใคร ให้ดีก็คือให้เราเห็นภาพตัวเองตั้งแต่ตื่นจนนอนเลยว่า ในวันวันหนึ่งนั้นเนี่ยเราใช้ชีวิตยังไง มีความรู้สึกยังไง เห็นให้เหมือนเราแบบเดินไปในความฝันนั้นเลยค่ะแล้วขั้นตอนนี้นะคะก็คือไม่ต้องกลัวไม่มีคำว่าเวอร์เกินไป ข้ออันตรายก็คือในข้อนี้คนจะไม่กล้าค่ะ คนจะแบบคิดว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหม มันเป็นฝันของเรา มันเป็นการมโนของเราทุกคน เราอยากได้อะไรเราไปให้สุด ไม่ต้องกลัว คือไม่มีอะไรว่าเวอร์เกินไปแน่นอนค่ะ เหมือนตอนนี้เมย์อยากได้บ้านหลังนึง อยากไปอยู่ริมทะเล อยากไปอยู่ในเมืองที่มีแบบทะเล มีสวนหน้าบ้าน คือมูลค่าบ้านที่อยากได้มันก็คือแพงมากเลยนะ แต่เราก็ไม่กลัว นั่งสมาธิทีไรเราก็จะเห็นเรานั่งอยู่ในบ้านหลังๆนั้น เดินในสนามหญ้าที่นั่น ซึ่งเมย์เชื่อว่าวันหนึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อ 2 ก็คือการ remove fear and doubt ก็คือการเอาความกลัวแล้วก็ความสงสัยออกไปจากตัวเรา ถามว่ายากไหม เขาบอกว่าข้อเนี้ยยากที่สุดเลย ความกลัวและความสงสัยมันเป็นอะไรที่ฝังรากลึกอยู่ในตัวเราเนาะ บางคนเกิดมาไม่มีโอกาสทางสังคมน้อย หน้าที่การงานยังไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ เงินทองมีไม่มาก ใครมันจะกล้าไปมโนได้ขนาดนั้น ใครมันจะไปมโนว่ามันจะสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่เราต้องผ่านข้อนี้ไปให้ได้ค่ะ คุณร็อกซี่บอกว่าวิธีที่จะก้าวข้ามผ่านข้อนี้ไปเนี่ยอาจจะทำการใช้ affirmation หรือว่าการพูดประโยคซ้ำๆว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่เราอยากได้ค่ะ จริงๆ สมองเราเนี่ยมันแยกไม่ออกนะว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเรื่องแต่ง อะไรคือเรื่องที่เราคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดบ่อยๆว่าเหมือนแบบสิ่งที่เราอยากได้มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันจะทำให้เรากล้า สมมติว่าเราเป็นคนไม่มั่นใจแล้วก็มองหน้าตัวเองในกระจกเลยแล้วก็เหมือนสะกดจิตตัวเองว่าฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก ใครที่ฉันไม่มั่นใจว่าฉันเป็นคนสวย ก็มองกระจกแล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนสวยแล้วสักวันอ่ะเราจะรู้สึกสวยออกมาจากภายในจริง ๆ บอกแล้วนะคะว่าคำพูดเป็นอะไรที่มีพลังมหาศาลมากๆ ไม่ต้องยุ่งกับใครเลย อยู่คนเดียวเงียบๆดูตัวเองในกระจกเนี่ยแล้วก็พูดไปด้วยความมั่นใจค่ะแล้วสักวันเราจะเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ เขาบอกว่าให้ใช้ feminine energy คือใช้ความหวานความแบบใจดีความเมตตากับตัวเองเนาะถ้าเกิดว่าตัวเองยังมีความกลัวยังมีความแบบกังวลอะไรอยู่ก็ไม่ต้องไปว่าตัวเองนะทุกคน การ process ของ manifest เนี่ยมันคือ process ที่จะทำให้เราใจดีมีเมตตาเห็นค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นทุก process 1-7 เนี่ยเราต้องทำด้วยความอ่อนโยนค่ะ ข้อ 3 เขาบอกว่าให้ align your behavior หรือว่าเราต้องทำพฤติกรรมเราให้มันสอดคล้องไปถึงสิ่งที่เราต้องการ การ manifest ไม่ใช่มโน เราก็จะได้เองเนาะเราก็ต้อง take action ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ เหตุการณ์หลาย ๆ การตัดสินใจเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจไปในทางที่มันจะพาให้เราไปถึงสิ่งที่เราต้องการ เมย์เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ คุณ Roxy บอกว่าให้หยุดถาม opinion หรือว่าความคิดเห็นจากคนอื่น หลายคนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจเองเนาะแล้วเขาบอกว่าคนที่จะพาเราไปถึงฝันเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองหรือว่า higher self หรือว่าตัวที่เป็นตัวตนของเราในเวอร์ชันที่แบบสูงหรือว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการที่เรามัวแต่ถามคนอื่นอะ higher self เราก็จะเกิดการน้อยใจแบบเราไม่ฟังเขาสักทีเขาก็จะไม่พาเราไปเจอในสิ่งที่ดี วิธีที่จะตัดสินใจต่อจากเนี้ยคุณ Roxy บอกว่าให้ถามตัวเองถามความรู้สึกลึกๆของตัวเองเลย สมมุติว่ามีโอกาสเข้ามามี decision ที่เราต้อง make อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่จะไปถามคนอื่นถามพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยให้เราลองหลับตา แล้วก็ถาม higher self หรือว่าตัวตนในเวอร์ชันที่เราลองจินตนาการแล้วว่าเราอยากเป็นเมย์ในเวอร์ชันนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีเหตุการณ์อะไรเข้ามาค่ะ ก็ให้หลับตาแล้วก็ไปถามว่าเมย์ในเวอร์ชันที่เราอยากจะเป็นคนคนนั้นน่ะคนของเราในอนาคตคนเนี้ยเขาจะตัดสินใจในเรื่องเรื่องนี้ว่าอะไร อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เมย์แบบเฮ้ยเมื่อก่อนไม่เคยทำอย่างนี้เลย เพราะว่าติดว่าเป็นคนที่แบบตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะไปถามความคิดเห็นคนแบบ108เลย แต่หลังจากนี้เมย์ก็สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะถามคนอื่นน้อยลง แล้วก็จะฟังตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มีโอกาสอะไรเข้ามาเมย์ก็จะแบบหลับตาแล้วคิดเลยว่าตัวเองในเวอร์ชันในอนาคตอยากทำสิ่งสิ่งนี้ไหม สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันพาเราไปสู่ที่ที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คือปฏิเสธไปเลยค่ะ ข้อ 4 คุณ Roxy บอกว่าเราจะมี test จาก universe หรือว่าจักรวาลตลอดเวลาว่าเราเนี่ยคู่ควรกับสิ่งที่เราอยากได้แล้วหรือยัง สิ่งที่จักรวาลเนี่ยจะใช้ตัดสินว่าเราพร้อม หรือว่าคู่ควรกับสิ่งที่เราอยากได้แล้ว ก็คือเมื่อที่เรารู้คุณค่าในตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย universe เขาจะแบบส่ง test มา test เราตลอดเวลา เช่นสมมติว่าเราอยากทำอาชีพนี้ งานในฝันเราเป็นแบบนี้ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะมันก็จะมีงานมายั่วมาล่อเราให้เราไปทำสิ่งอื่นก่อน ถ้าเราแบบหัวใจร้อนแบบไม่ได้สิ่งนี้สักทีเรา settle หรือว่าเรายอมไปทำสิ่งนี้ก่อนก็ได้ แน่นอนเราก็จะไม่ถึงสิ่งสิ่งนี้สักที เพราะฉะนั้นเราต้องมุ่งมั่นนะคะ ใครหรืออะไรที่ไม่คู่ควรกับเรา เราต้องพร้อมที่จะปฏิเสธ อันเนี้ยไม่ใช่แค่สถานการณ์อย่างเดียวเนาะเราต้องพร้อมที่จะแบบ say no ปฏิเสธเลิกคบกับคนที่ energy ไม่ตรงกับเรา ใครที่เราไป hang out ด้วยแล้วรู้สึกว่าเสียเวลาชีวิตมากๆอะทุกคน เราสามารถปฏิเสธ หรือว่าตัดคนพวกนั้นออกจากชีวิตได้นะคะ ถ้าเป็นเพื่อนก็คือโอเค เราสามารถแบบเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นครอบครัวเนี่ย การที่เรามี boundaries กับคนในครอบครัวก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ กลับไปฟังคลิป boundaries ของเมย์ในอันนี้ได้ค่ะ คือเราไม่ต้องตัดขาด แต่เราสามารถจำกัดช่วงเวลา มี boundary ว่าเขาสามารถทำอะไรกับเราได้หรือไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามค่ะ คนที่รักตัวเราเองที่สุดก็คือตัวเองนะทุกคน อย่าให้ใครมาทำร้ายเราค่ะ ข้อ 5 เขาบอกว่าให้ embrace attitude อันเนี้ยเขาก็บอกว่าให้เรามีความรู้สึกขอบคุณอยู่ตลอดเวลา ใช่ว่าตอนเนี้ยที่เราอ่ะยังไม่ได้ใช้ชีวิตในฝันตามที่เราต้องการ แล้วเราจะต้องไม่ชอบชีวิตเราตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้ ปัจจุบันขณะของเราเป็นสิ่งที่เราล้วนต้องขอบคุณทั้งสิ้นนะคะ อันเนี้ยเขาบอกเป็นอะไรที่สำคัญมากๆต่อ manifestation process ค่ะ หลายคนอ่ะไม่ค่อยรู้สึกขอบคุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งกับชีวิตตัวเอง แต่ไม่ใช่เขาบอกว่า ทุกเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราล้วนเป็นคุณครูของเราทั้งสิ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสอนให้เราแบบฝึกรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามี เมื่อเรา appreciate หรือว่าขอบคุณสิ่งที่เรามีได้แล้วเนี่ยจักรวาลก็จะให้รางวัลเรามาเป็นสิ่งที่เราอยากได้นะคะ เมื่อก่อนเมย์เป็นคนเครียดง่ายเป็น perfectionist อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วอะเมย์จะมีสิ่งหนึ่งที่ทำก่อนนอนบ่อยมากก็คือจะหลับได้ต่อเมื่อฉันรู้สึกขอบคุณ 10 อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้ว จริงๆมันง่ายมากเลยนะทุกคนมันไม่ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณที่เรามีเตียงนุ่มๆนอน ขอบคุณที่เรามีบ้านอยู่ ขอบคุณที่เรามีอาหารกิน ขอบคุณที่เรามีงานทำสิ่งเหล่านี้หลาย ๆ อย่างที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหรือว่า take for granted อะหลายคนในประเทศนี้ในจังหวัดนี้ในโลกนี้เขาไม่มีโอกาสได้รับสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นน่ะให้เรานึกขอบคุณจริง ๆ ก่อนนอนเนี่ยเป็นเวลาที่ดีมาก ๆ เลยแล้วเราก็จะนอนหลับอย่างสบายนะคะ ใครที่ยังรู้สึกยากอยู่นะคะ คุณ Roxy บอกว่าให้ทำแบบ hardcore เลย หลายคนน่ะชอบคิดว่าเวลามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในวันนั้นของเราแค่1อย่างนะเราก็จะคิดว่าวันนั้นเป็นวันซวยๆหรือวันที่โชคไม่ดีของเรา แต่ไม่ใช่ เขาบอกให้เราลองเขียนเลยตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้าตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาเนี่ยมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างจนถึงเรานอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำตั้งแต่เช้าจนเย็นอย่างเงี้ยเวลามีสิ่งเกิดขึ้นแค่1อย่างอะเราจะรู้เลยว่าเราไม่ได้มีวันที่ไม่ดีคือเราไม่ได้มี bad day อะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ลองฝึกปรับทัศนคติตรงนี้ดูนะคะ ข้อ 6 เขาบอกว่าให้ turn envy into inspirations ก็คือเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ แน่นอนแม้ว่าทุกคนอะต้องเกิดมีความรู้สึกอิจฉาขึ้นมาบ้างแหละ ไม่อิจฉาเพื่อนร่วมงาน เพื่อนแฟน ครอบครัวพี่น้องตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าความอิจฉาไม่ใช่ความรู้สึกที่ผิดนะคะ ต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำมันเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยชีวิตเรากำลังปรับปรุงพัฒนาเรื่องไหนได้บ้างค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานเราทำอะไรที่แบบเราเคยอิจฉาเนาะให้เปลี่ยนเป็นแบบโอ้โฮเขาทำยังไงนะถึงได้สิ่งนี้เผื่อเราจะทำได้บ้าง การที่เรามีความรู้สึกอิจฉาก็แปลว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดเขามีเราจะไม่มี แต่มันไม่ใช่เขาบอกแล้วว่าทุกอย่างมันมีพอสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเขามีเราก็แค่ไปยินดีกับเขา เพราะวันหนึ่งเราก็มีโอกาสได้สิ่งนั้นเหมือนกันค่ะ ฝึกชมคนอื่นให้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าเลยก็ได้ ฝึกชมในโซเชียลมีเดียก็ได้ เวลาคนประสบความสำเร็จอะคนเขาชอบโพสต์อะไรดีๆเกี่ยวกับชีวิตเขาใช่ไหมคะ ก็คือไปชื่นชมเขาได้เลยค่ะ แล้ว universe ก็จะแบบเหมือนเอ็นดูให้รางวัลเราว่าเราเป็นคนที่จิตใจดีสามารถชื่นชมคนอื่นได้ แต่เราต้องทำจากใจทุกคนไม่ใช่ fake แต่ไม่เป็นไรคุณ Roxy ก็บอกว่า fake it until you make it ไม่ว่าจะเป็นแบบ gratitude หรือว่าฝึกชมอะไรอย่างเงี้ยแรกๆอาจจะต้องฝืนหน่อยแต่ทำไปเรื่อยมันจะเป็นนิสัยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 7 trust in the universe know what you want and let it go ก็คือให้ปล่อยวางนั่นเอง ข้อแรกๆเนี่ยเราชัดเจนมากๆแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็action ต่างๆ ให้มันไป align กับสิ่งที่เราต้องการแล้ว สุดท้ายก็คือต้อง let it go หรือว่าปล่อยวางนั่นเองค่ะ คุณ Roxy บอกว่าจักรวาลเขาฉลาดมากอยู่แล้ว เขาจะให้สิ่งที่เราต้องการต่อเมื่อที่เราพร้อมในเวลาที่เหมาะสม แต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ แต่เราแค่ไม่ต้องไปยึดติดกับมันนะทุกคน เหมือนเวลาข้อแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากชัดเจนมากๆก็ไปทำ vision board ใช่ไหมคะ แต่ที่คุณ Roxy บอกมันต่างจากแบบ theory อื่นๆที่เมย์เคยอ่านมา เหมือนแบบ vision board ของคนอื่นเขาจะบอกว่าให้ติดในที่ที่เรามองเห็นได้ทุกวันใช่ไหมคะ แต่เขาบอกไม่ใช่ เขาบอกว่าให้ทำให้ดีที่สุด เสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้ไปเลย ให้มันอยู่ในแบบ level ของแบบจิตใต้สำนึกเราก็เพียงพอแล้วค่ะ หลังจากที่เมย์อ่านหนังสือเขา7ข้อนี้ทุกคนเมย์ก็เลยแบบเฮ้ยจริงๆแบบหลักการ manifestation ของเขามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยอะค่ะมันฝึกให้เรามี mindset ที่ค่อยๆ appreciate เห็นความสวยงามของชีวิตรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่กล้าคิดกล้าทำกล้าปฏิเสธเมย์ว่ามันเป็นการฝึกการใช้ชีวิตที่แบบพาเราไปในทางที่ดีเลยอะแล้วสิ่งที่เมย์ชอบเกี่ยวกับหนังสือของเขาเนี่ยนะคะก็คือในเล่มเนี่ยมันจะมีแบบฝึกหัดต่างๆมากมายจริงๆอะหนังสือของเขามันเป็นเหมือนมีแบบ therapist ส่วนตัวเลยนะคะใครที่แบบยังไม่เคยไปหาแบบ therapist เข้าเวิร์กช็อปเมย์ว่าเริ่มจากการใช้หนังสือแบบเนี้ยก็คือดีมากๆเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้จักตัวตนเรามากขึ้นทำให้เรากล้ากลับไปมองอดีตกล้าไปปรับทัศนคติและความคิดซึ่งเมย์ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆเลยที่เขาสามารถทำได้อยู่ในหนังสือเล่มเดียวเมย์ว่าเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าหนังสือเขาทำไมถึงประสบความสำเร็จนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราสามารถมีทุกสิ่งมีทุกอย่างที่เราปรารถนาได้แต่ใจเราต้องพร้อม action เราต้องพร้อมแค่นี้เองวันนี้ที่มาทำคลิปนี้ก็อยากชวนให้ทุกคนอย่ากลัวที่จะฝันนะคะจริงๆชีวิตเราสามารถเป็นชีวิตที่สวยงามได้ถ้าเกิดเราเลือกให้มันเป็นค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆมาดูได้เลยนะคะมีอยากให้เมย์ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คือ DM คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะบ๊ายบาย